สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันกับครูดามื้อนี้ได้ป่นปลาข่อจ้ะ หนาวหนาวพี่น้อง กับผักชีสลัดกรอบ มะเขือแล้วก็ลวกผักกันจองจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า เฮ้ยหนาว ป่นปลาข่อบ่ได้กินโดน ผักชีหอมหอมจ้ะ อาหารอีสานบ้านเฮา กินป่นกินแจ่วนะจ๊ะ ผักกันจองลวก กินป่นผักหลายๆ ผักหลายๆแซ่บจ้ะ มะเขือเปราะ ช่วงหน้าหนาวหนาวจ้ะ ลมพัด ผักชีอ่อนหอมหอม ข้าวก็ได้ปิดไว้ลมแฮง คืออยากกินหยังก็แซ่บ ลมจังเลย พี่น้องได้หยังกินน้อมาเด้อ คันป่นผักหลายๆ มันแซ่บจ้ะ ข้าวก็อ่อนๆ พี่น้อง ข้าวใหม่ ผักชีซื้อตลาดอ่อนคักจ้ะ แซ่บๆ หอมพร้อม ก้างปลาน้อยๆ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูดาแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า